สวัสดีครับต้อนรับสู่รอบทิศถิ่นไทยนะครับหลากหลายเรื่องราวใกล้ตัวจากทั่วภูมิภาคครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมสัตคุณดำเกลี้ยงนะครับและสวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook Live NBT2HD ด้วยนะครับเริ่มข่าวแรกวันนี้ครับเราจะไปกันที่จังหวัดสงขลานะครับที่สงขลาเปิด Hospitel แห่งแรกนะครับพร้อมดูแลและให้คำปรึกษาผู้ป่วยผ่านระบบที่เรียกว่า Telemedicine ลดการสัมผัสเขาบอกว่ามั่นใจได้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขรับรองครับ คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้เป็นการจำลองเส้นทางหรือว่าการเดินทางของผู้ป่วยโควิด -19 เข้าสู่ห้องพักโรงแรม ATK Garden Hill อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับที่นี่เปิดเป็น Hospitel แห่งแรกของจังหวัดสงขลาครับภายใต้ความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชนโดยมีทีมบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่คอยดูแล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่บอกว่าผู้ป่วยที่เข้ารับบริการที่ Hospitel แห่งนี้จะได้รับการดูแลด้วยมาตรฐานทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสนามโดยผู้ป่วยต้องอยู่ภายในบริเวณที่กำหนดนะครับต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายวัดความดันและวัดระดับออกซิเจนในเลือดด้วยตนเอง ซึ่งสามารถส่งผลตรวจทั้งหมด และพบแพทย์ผ่านระบบที่เรียกว่า Telemedicine ซึ่งเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชัน My Health First App เพื่อลดความเสี่ยงจากการสัมผัสหาก แพทย์พบผลตรวจที่ผิดปกติก็จะดำเนินการย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลทันทีครับ
Hospitel เราก็จะให้บริการตามข้อกำหนดของทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ คนไข้ต้องปลอดภัย แล้วก็ผู้ให้บริการก็ต้องปลอดภัยนะ เดี๋ยวก็มีช่องทางการสื่อสารนะครับ โดยผ่านทางวิดีโอคอลอยู่ใน hospitel เนี่ยก็จะมีการติดตามนะ หลักๆก็คือ 3 ส่วนนะครับ เรื่องของตัวสัญญาณชีพนะ ความดันไข้แล้วก็ระดับออกซิเจน ในเลือดนะครับผม ถ้าแพทย์ดูแล้วว่า จำเป็นต้องย้ายก็จะย้ายออกจาก hospitel
ด้านผู้จัดการโรงแรมก็บอกว่าตอนนี้ทางโรงแรมไม่รับลูกค้าทั่วไปนะครับเพราะเกรงจะมาปะปนกับผู้ป่วยที่อยู่ใน Hospitel และเน้นย้ำให้พนักงานป้องกันตนเองปฏิบัติหน้าที่ภายใต้มาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดตามที่ได้ผ่านการอบรมมาแล้วครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
คือเราจะไม่รับลูกค้านอกใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนถ้ากับเป็นพนักงานของโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราจะ กั้นโซนนะคะทางโรงแรมนะคะเราก็จะจัดเตรียมห้องไว้ให้สำหรับผู้ป่วยพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี้ยค่ะเบื้องต้นเรื่องอาหารอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีให้3มื้อแล้วก็จะมาวางไว้หน้าห้องของผู้ป่วยแต่ละห้องเรื่องขยะอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีเวลาเหมือนให้ผู้ป่วยเอาไปวางไว้หน้าห้องแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราอะค่ะ จะมาเก็บตามเวลาที่เรากำหนดปกติทุกวันนี้ค่ะก็คือน้ำยา ทำความสะอาดทุกอย่างแล้วก็คือเราจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อหมดเลย
สำหรับผู้ป่วยที่เข้ารับการดูแลที่ Hospitel แห่งนี้นะครับจะได้รับการดูแลตามมาตรฐานทางการแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับและจะได้รับความสะดวกสบายตามมาตรฐานโรงแรมที่จัดเตรียมไว้ โดยมีค่าบริการคุณผู้ชมครับคืนละ 5,100 บาทสามารถเบิกจ่ายได้ตามสิทธิ์และเงื่อนไขของบริษัทประกันที่ทำไว้นะครับ